จากการที่เริ่มมีข่าวหนาหูนะคะว่ามีการยึดปราสาทตาควายแล้วก็เนิน 350 นะคะ ซึ่งที่ทำไม่สำเร็จก็เกิดจากมีคนสั่งให้ถอยทั้งที่กำลังจะยึดได้อยู่แล้ว ซึ่งทำให้เมื่อวันที่ 2 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ทางพลตรีวินไทยสุวารีค่ะ โฆษกกองทัพบกก็ต้องออกมาชี้แจงนะคะ โพสต์ว่าทหารไทยเนี่ยเคยยึดปราสาทตาควาย แล้วก็ยึดเนิน 350 ได้ แต่ถูกสั่งให้ถอยออกมานั้น เรื่องนี้ยืนยันว่าไม่เป็นความจริง และขอเรียนให้ทราบว่าความมุ่งหมายสูงสุดในการปฏิบัติการทางทหารครั้งนี้ก็คือ พื้นที่ภายในแนวเส้นปฏิบัติการต้องไม่มีการวางกำลังของฝ่ายกัมพูชา ส่วนกรณีที่หน่วยที่เข้าร่วมปฏิบัติการที่ชื่อว่าร31 รอนั้นเนี่ยกองทัพบกเนี่ยไม่ได้เคยให้รายละเอียดเกี่ยวกับชื่อหน่วยที่ปฏิบัติในแต่ละพื้นที่ในแต่ละจุดแบบเฉพาะเจาะจง และก็ยังยืนยันนะคะว่าในหลาย ๆ พื้นที่เนี่ยจะเป็นลักษณะของการบูรณาการจากหลายหน่วยมาเข้าร่วมปฏิบัติการด้วยกัน ซึ่งสำหรับตรงปราสาทตาควายนี้ร31 รอยังอยู่ระหว่างการเคลื่อนย้ายเข้าแนวปะทะค่ะ กรณีที่พื้นที่ปราสาทตาควายรวมไปถึงเนิน 350 เนี่ยกองทัพบกเนี่ยก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นพื้นที่ที่ฝ่ายสามารถเข้ายึดในทำนองลักษณะวางกำลังทหารได้นะคะ ก็ยังกล่าวเพียงว่าเป็นพื้นที่ที่มีการต่อสู้เข้มข้นสูง และก็เป็นพื้นที่ที่มีความเข้มแข็งในการต่อต้านสูงของกัมพูชาด้วย ก่อนจะถึงห้วงเวลาหยุดยิงเนี่ยฝ่ายไทยก็พบอุปสรรคค่ะ อย่างเช่นสนามทุ่นระเบิด แล้วก็มีกำลังพลได้รับบาดเจ็บนะคะ และอำนาจกำลังยิงสนับสนุนที่รุนแรงหนาแน่นมากอยู่บนบริเวณนั้นนะคะ ซึ่งในห้วงสุดท้ายพื้นที่การเข้าถึงเนี่ยถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่สังหาร ก็เลยต้องปรับยุทธวิธีเป็นการควบคุมพื้นที่ด้วยการยิงของทางฝ่ายไทยค่ะ ส่วนกรณีคำว่าถอยในทางยุทธวิธีนั้นจริงๆแล้วเกิดได้ทุกเมื่อค่ะ ในทุกพื้นที่การรบด้วย ไม่ใช่เพียงแค่เฉพาะพื้นที่ปราสาทตาควายนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยการเคลื่อนที่ในพื้นที่การรบก็มีทั้งไปข้างหน้า หรือบางจังหวะเนี่ยก็ต้องเคลื่อนถอยหลังออกมา แต่ไม่ใช่ถอยในลักษณะจะล้มเลิกภารกิจ ล้มเลิกความตั้งใจ ในทางยุทธวิธีทั้งการรุกหรือการรับหรือการร่นถอย ก็เป็นรูปแบบการปฏิบัติในทางยุทธวิธีของทหารที่ใช้กันอยู่แล้วในพื้นที่การรบทั้งสิ้นค่ะ สำหรับกรณีถอยเนี่ยก็สามารถถูกใช้เพื่อการสับเปลี่ยนกำลังก็ได้ เพื่อให้หน่วยอื่นเนี่ยเข้ามากระทำแทนหรือการถอยเพื่อไม่ให้ข้าศึกบรรลุผลในการใช้อาวุธโจมตีในลักษณะเป้านิ่งได้ค่ะหรือแม้แต่จะมีการถอยเพียงชั่วคราวชั่วขณะเพื่อให้ปลอดภัยในกรณีที่จะมีการโจมตีทางอากาศนอกจากนี้นะคะคุณวาสนานานุ่วมหรือพี่เล็กค่ะผู้สื่อข่าวสายทหารก็มีการเปิดเผยความลับบางอย่างด้วยค่ะโดยอ้างว่าเรื่องนี้เนี่ยได้ทราบมาจากนายทหารชั้นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งโดยมีการเปิดเผยว่าความพิเศษของเนิน 350 นอกจากจะเป็นเนินที่สูงข่มปราสาทตาควายทหารไทยเนี่ยต้องการที่จะยึดเนินนี้ให้ได้จะได้กดถล่มลงไปที่ปราสาทตาควายแต่ว่าเนินดังกล่าวนี้อยู่ในเขตอธิปไตยของกัมพูชาทหารเขมรเนี่ยวางกำลังเอาไว้อยู่เป็นจำนวนมากการที่ทหารไทยจะขึ้นไปยึดเนี่ยเป็นไปได้ยากและที่สำคัญเป็นที่รับทราบกันดีมาตั้งแต่เมื่อก่อนในอดีตว่าเนิน 350 มีอุโมงค์ค่ะว่ากันว่าเป็นอุโมงค์ที่ฮุนเซนสั่งให้ขุดเอาไว้โดยเชื่อมมาที่ปราสาทตาควายโดยฮุนเซนเนี่ยก็วางแผนเอาไว้ว่าหากเขาไม่สามารถยึดปราสาทตาควายได้เขาก็จะเล่นแผนใต้ดินค่ะเพราะจากเนิน 350 มาปราสาทตาควายเนี่ยจะมีระยะทางอยู่ที่ประมาณ 500 เมตรเท่านั้นนอกจากนี้นะคะทางด้านของคุณกรกฎเกตแก้วอดีตนักรบกองร้อยทหารพรานจู่โจม 911 ชค 513 ค่ายปักธงชัยก็พูดถึงเรื่องของการยึดเนิน 530 เอาไว้ด้วยค่ะเขาบอกว่าการเจรจา JBC ในวันที่ 4 ที่จะถึงนี้จะออกมายังไงก็ตามเราก็ต้องยึดเนิน 350 ให้ได้จะได้ควบคุมพื้นที่ทางยุทธศาสตร์โดยการทิ้งระเบิดจาก F-16 แล้วก็ใช้ระเบิดบังกะโลตอร์ปิโดทำลายสนามทุ่นระเบิดของเขมรแล้วจากนั้นก็จะบุกเข้ายึดเนินนี้ค่ะ 350 ซึ่งวิธีนี้นะคะท่านกรกฎเนี่ยก็บอกว่าผมเชื่อว่าจะยึดได้แล้วก็สูญเสียน้อยหรือบางทีอาจจะไม่สูญเสียเลยเนิน 350 เนี่ยสำคัญยังไงและเขมรขุดอุโมงค์จากเนินนี้มาเชื่อมกับปราสาทตาเมือนจริงไหมมีคนถามเพราะว่าอยากรู้เขาบอกว่าเรื่องนี้ขอเบรกเอาไว้ก่อนเดี๋ยวจะไปเล่าให้ฟังใน YouTube ที่ชื่อว่ากรกฎเกตแก้วก็ไปติดตามฟังกันนะคะ